ผู้ประกอบการที่จังหวัดตรังยกขบวนสินค้าเด่นของดีเมืองตรังกว่า 40 ร้านค้ามาร่วมงานเพลินตรังร้อยชิลสไตล์ตรัง สร้างโอกาสและช่องทางการตลาดใหม่ ขยายตลาดกลุ่มผู้บริโภคชาวกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง พร้อมส่งเสริมการตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยนายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังประธานเปิดงานกล่าวว่า เพลินตรังร้อยชิลสไตล์ตรัง งานแสดงและจำหน่ายสินค้าต่างภูมิภาคนี้ว่า จังหวัดตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับโลก มีหมู่เกาะสวยงาม ได้รับการจัดอันดับจาก World Beach Guide ให้เกาะกระดานของจังหวัดตรัง เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก มีอาหารอร่อยหลากหลาย วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการ ให้สามารถแข่งขันและขยายช่องทางการตลาดใหม่ สร้างภาพลักษณ์ให้กับสินค้านำไปสู่การสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน สำหรับงานเพลินตรังร้อยชิลสไตล์ตรังนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-9 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค รวบรวมผู้ประกอบการสินค้าของดีเมืองตรังหลากหลายประเภท ทั้งสินค้า GI หมูย่างเมืองตรัง แตงโมเกาะสุกร ข้าวเบายอดม่วงตรัง อาหารทะเลแปรรูป ขนมเค้ก อาหารใต้พื้นถิ่น ขนมจากสาคูต้น ขนมเปี๊ยะ เครื่องแกงใต้ กาแฟ ผ้าบาติก ของตกแต่งบ้านจากไม้เทพทาโร และสินค้าอื่น ๆ อีกมากมายกว่า 40 ร้านค้า รวมทั้งการสาธิตทำเมนูอาหารโดยเชฟมืออาชีพ
ความคาดหวังเราหวังว่าพี่น้องผู้ประกอบการจะได้มีโอกาสได้เปิดตลาดนะครับ แล้วก็ได้มีการเจรจาในเรื่องของธุรกิจการค้านะครับ ได้ขยายการจำหน่ายไปภูมิภาคต่างๆนะครับ แล้วก็อันที่สองคือพี่น้องที่มาข้างเคียงนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและตรงจากพี่น้องเกษตรกรจริงๆ
เราก็คาดหวังว่าผู้ประกอบการของเราเนี่ยจะได้เครือข่าย แล้วก็จะได้เป็นคู่เจรจาเป็นคู่ค้าในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คาดหวังว่าจากการจัดงานครั้งนี้ค่ะจะเกิดมูลค่าการค้าขึ้นไม่ต่ำกว่า 9 ล้านบาทค่ะ